ไอ้ไอ้ไอ้ชิด เสียงได้ยินหมดแล้ว
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยขณะใช้บันไดเลื่อนโปรดจับราวบันไดขอบคุณค่ะ Your attention please for your safety when using the escalator.
ครับ สวัสดีครั บ ครับ
Please hold the handrail.
สวัสดีครับ วันนี้กองบรรณาธิการนิตยสารสารคดีนะครับ ก็มาอยู่ที่บูธ เอ ยี่สิบสอง นะครับ ของสำนักพิมพ์สารคดีเมืองโบราณนะครับ ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงนะครับ งานจะเลิกเก้า สามทุ่มใช่ไหมครับ สามทุ่มเรามีเวลาเหลืออีกสี่ชั่วโมงนะครับ สี่ห้าชั่วโมงนะครับ ก็เชิญชวนผู้นักอ่านทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมบูธของเรา แล้วก็มาเยี่ยมงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติด้วยนะครับ ในวันหยุดวันนี้ก็ยังมีเวลานะครับ วันนี้ทีมงานกองบกก็ชายล้วนนะครับ ก็ขาดหญิงสาวไปหนึ่งท่านนะครับ แต่ว่าทุกคนก็มารวมกันที่นี้เพื่อจะมาพูดคุยกับแฟนนักอ่านนะครับ ของนิตยสารสารคดีนะครับ ก็ผมสุวัฒน์นะครับ อัศวเฮชานะครับบรรณาธิการบริหารนิตยสารสารคดีนะครับ แล้วก็มี แนะนำตัวกันก่อนเล็กๆดีไหมนะอ่าเชิญข้างผมก็
ก็ผมสุเจนกันตลิศครับ
ผู้มีผลงานหนังสือสอง หลายเล่มเลยที่อยู่ขายในในในสำนักพิมพ์สารคดีด้วยนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัย
ก็เดี๋ยวมาติดตามกันได้นะครับ
อ่าผมสลันทองปานครับ
ในขณะใช้บันไดเลื่อน โปรดจับราวบันได
ครับ สลันก็มีหนังสือเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณ
หลายเล่มในสำนักพิมพ์สารคดีนะครับ
ครับ
Your attention please for your safety when using the
วีรศักดิ์ จันทร์ส่องแสงครับ สวัสดีครับ
ครับ
escalator.
ทีวีก็เป็นนัก เขียนที่มีหนังสือเหมือนกันนะครับ
Please hold the
มาเยี่ยมชมกันได้เหมือนกัน
ครับสวัสดีครับกิติพันธ์พัฒนามงคลครับ
ครับ มีหนังสือไหมมีนะ เราก็มี เหลือคนสุดท้าย
มาไงดี ครับ
ครับ
ครับผมชัยมงกุฎรุ่งเรืองครับ เป็น webmaster ครับ
ครับโอเคครับสวัสดีครับแล้วก็มาเรียกว่าพร้อมพรั่งกันเลยทีเดียวนะครับ ที่งานหนังสือก็ยินดีมากครับนัก นักอ่านเยอะมากเลยครับ มาคึกคักเลยสนุกมากนะครับ มาที่งานในในครั้งนี้นะครับ ที่สถานีกลางบางซื่อครับสำหรับนิตยสารสารคดีก็เดี๋ยวขอเริ่มต้นก่อนฉบับล่าสุดนะครับ เรามาวางที่งานด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้จับจองหรือยังไม่ได้สั่งนะครับ ถ้ามาที่งานก็สามารถมาหยิบชมได้เลยนะครับ เปิดชมซึ่งหนังสือสารคดีประจำเดือนเมษายนเรา เรื่องเทศสองร้อยสี่สิบนะครับฉบับนี้ก็มีทั้งเรื่องของเรื่องราวตั้งแต่สองร้อยสี่สิบปีของประวัติศาสตร์ของกรุงเทพเลยนะ ก็คุณสุเจนก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์นักเขียนทางด้านนี้ก็มีผลงานบทความในหนึ่งในนี้นะครับ ให้มาไล่ลำดับกันดูนะครับ แล้วเราก็ยังมีเรื่องราวของกรุงเทพในปัจจุบันในหลายมุมโดยเฉพาะทางด้านของพื้นที่สาธารณะพื้นที่สีเขียว เรื่องของเส้นทางจักรยาน เรื่องของการจัดการขยะนะครับ อันนี้ก็อ่านดูนี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าบรรยากาศการเลือกตั้งผู้ว่านะครับ จะได้เป็น เป็นอะไรเป็นไกด์ไลน์ในการดูว่านโยบายของใครที่อาจจะถูกใจมาเข้าทางกับเราไปบ้างนะครับ ในเล่มนี้มีของแถมพิเศษเลยนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครมาจับจองนะครับ เรามีแผนที่เก่านะครับของ ของกรุงเทพนะครับแผนที่เก่านี่ครับอ่า อันนี้เนี่ยเราทำเป็นแนวตั้งนะ
เอาแนวตั้งเหรอครับ
ใช่ อันนี้เรียกว่าพิมพ์อย่างสวยงามเลยนะครับเป็นสองแผนที่เลยนะครับให้เปรียบเทียบดูนะอันนี้ก็ของปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า กับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะว่ากรุงเทพของเราเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงนะตั้งแต่พื้นที่ซึ่งแบบว่าเป็นที่นามีแต่ที่นาที่สวนกับกลายเป็นเมืองที่มีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยหนาแน่นนะครับพิเศษมากๆนะครับ พิเศษมากๆสองสองแผนที่นี้เรียกว่าคุ้มค่านะครับเกินกว่าราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ของสารคดีแน่นอนครับอัดแน่นเต็มที่นะครับก็เชิญชวนนะครับมา พบกันที่งานแล้วก็จับจองเล่มนี้ได้เลยนะครับ ก็ ประเด็นต่อไปเนาะเราก็อยากจะมาแนะนำว่าเดี๋ยวเรานิตยสารสารคดีเรากำลังเตรียมอะไรกันอยู่อีกในฉบับต่อต่อไปภายในปีนี้นะครับก็เริ่มต้นจากคุณสุเจนดีกว่านะครับในฉบับล่าสุดที่เดี๋ยวกำลังหลังจากฉบับกรุงเทพนะครับก็จะเป็นฉบับอันหนึ่งที่ว่ามีเรื่องของ เราทำสองประเด็นเนาะซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็มินิมอลนะครับคุณสุเจนเนี่ยไปศึกษาเรื่องมินิมอลมาโดยตรงเลยตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทำนะฮะคือก็คือจริงๆเรื่องมินิมอลเนี่ยมันถ้าตอนนี้เราเราดูพวกเอ่อใครที่กำลังหาซื้อบ้านหาซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย เอ่อตอนนี้เนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันจะมีเทรนด์ประเภทแบบสไตล์มินิมอล สีไม้สีขาวสีสว่างโทนอุ่นมันกลายเป็นเรื่องที่แบบเป็นกระแสเยอะมาก
ร้านกาแฟมินิมอล
เรา ร้านกาแฟที่ต้องสว่างสว่างมีกระทั่งเอ่อเค้กที่ต้องเป็นมินิมอลซึ่งเราเราก็นึกไม่ออกใช่ไหมฮะว่าเค้กมินิมอลหน้าตาเป็นยังไง
อืม อืมอืม
มีกระทั่งเสื้อผ้าแบบมินิมอลหรือกระทั่ง minimalist ที่เป็นนักบวช
อืม
จริงๆมันมันมีคนที่นับถือเป็นศาสนาเลยด้วยซ้ำว่าเปลี่ยนวิถีชีวิตเป็นแบบนั้นไปเลยอะครับก็ อยู่ระหว่างจัดทำเรื่องนี้อยู่แล้วจริงๆเล่มมินิมอลเนี่ยมันมีเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดำคงบอกแต่ว่า จะมีพิเศษก็คือว่า เอ่อช่วงนี้มันมีสงครามใช่ไหมครับที่ยูเครนเนี่ยเอ่อในนั้นเนี่ยเข้าใจว่ามีบทความเกี่ยวกับวัฒนธรรมเห็นพี่ดำบอกพูด
ใช่ใช่มี
ใช่ไหมฮะ
hard power นิดหน่อยด้วยอ่าเราก็อยากให้ดูว่าเราก็คือมีมินิมอลแล้วเราก็มีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งเป็นคำที่กำลังฮอตมากนะฮะรัฐบาลหรือว่าใครๆก็มาพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์จริงๆมันคืออะไรนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
hard power คืออะไร
ก็มันมันมีมันมีบทสัมภาษณ์คือเราเห็นยูเครนโดนบุกใช่ไหมฮะเราเห็นท่าทีของมหาอำนาจเนี่ย
ครับ
เผอิญว่าผมเนี่ยไปได้ปากคำของอดีตทูต สาธารณรัฐเวียดนามใต้คนสุดท้ายตอนนี้เวียดนามใต้ไม่มีอยู่ในแผนที่โลกนะฮะก็คือรวมกับเวียดนามเหนือกลายเป็นประเทศเวียดนามปัจจุบัน
เวียดนามเฉยๆอ่าครับ
ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดการรบแบบนี้แหละฮะแล้วก็ ประเทศที่เหมือนกับเอ่ออยู่ในภาวะสงครามเนี่ยเขา คนที่ผ่านมาจากตรงนั้นแล้วก็หนีออกไปต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าในเกมการเมืองระดับโลกเนี่ยประเทศเล็กๆควรจะทำยังไง
อืม
ผมไม่ได้สัมภาษณ์คุณบุยเสี่ยมซึ่งเป็นอดีตทูตเวียดนามประจำสหรัฐ
โอ
คนร้องสุดท้ายฮะพูดง่ายๆว่าคนสุดท้ายไปก็แทบไม่ได้ทำอะไรแล้วคนนี้แหละ
ครับ
ก็คล้ายๆกับทูตไทยประจำเวียดนามใต้คนสุดท้ายอะฮะ
ครับ
ก็คือจะมีปากคำว่าประเทศที่กำลังจะเอ่อ ล่มสลายหรือประเทศที่อยู่ในภาวะหน้าสิ่วหน้าขวานเนี่ย เขามีมุมมองกับการเมืองโลกยังไงว่า
ไม่บ้าง
คือมันมีมันมีประโยคสรุปที่เขาบอกผมนะฮะว่า อย่าพูดง่ายๆคือมันเป็น realpolitik อ่ะ
อืม
สุดท้ายสิ่งที่คุณต้องดูแลก็คือประเทศของคุณ
ครับ
ครับ
ทุกคนก็ต้อง
ปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกันฮะ
เรียกว่าทุกคนต้องรักษาผลประโยชน์ประเทศตัวเองโดยใช้วิธีการต่างๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ฮะแต่ทีนี้อเมริกาโซเวียตซึ่งตอนนี้กลายเป็นรัสเซียเนี่ยเขาทำอะไรกันเนี่ย
ครับ
คุณบุยเสี่ยมเขาจะเล่าเรื่องนี้มาครับ
อืม
ครับ
ก็เหมาะกับเหตุการณ์ปัจจุบันมากนะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าของแถมเล็กๆที่อยู่ในเล่มฉบับต่อไปเลยนะครับนอกจากเรื่องของ
ครับ ก็เป็นเสียงสุดท้ายด้วยเพราะว่าคุณบุยเสี่ยมตอนนี้เสียชีวิตแล้วฮะ
เสียงสุดท้าย อ่า
ครับ
วันนี้ก็เรียกว่าหาอ่านที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะเป็นเรียกว่า
เป็น exclusive ครับ
exclusive มากๆนะครับก็อย่าลืมติดตามในฉบับนี้นะครับคือฉบับหน้านี่นะครับที่เราพูดถึง Soft Power แล้วก็ Minimalist แล้วก็มีเล็กๆที่เป็นสกู๊ปพิเศษเล็กๆนะบทสัมภาษณ์พิเศษมากๆนะครับในเล่มนั้นนะครับก็มาให้
ครับ
พี่สรันคุณหนุ่ยนะครับว่างนะครับว่า
เชิญครับ
กำลังเตรียม กำลังเตรียม ฉบับต้นฉบับอะไรต่อไปที่จะมานำเสนอผู้อ่านนะครับเพราะว่าแผนของเรานี่เราวางแผนไว้ทั้งปีนะครับใครที่ตามทางเราออนไลน์ก็จะเห็นว่าเราได้ทำเรียกว่าทำโพลเล็กๆไปแล้วนะครับตอนต้นปีกับปลายปีนะครับเราก็นำโพลเรื่องนั้นมาเดินหน้าทำงานต่อไปเพื่อที่จะทำเรื่องที่เป็นที่สนใจผู้อ่านนะครับพี่หนุ่ยก็กำลังเตรียมเรื่องหนึ่งนะครับเห็นที่ว่าไทยชูรสนะครับอันนี้เรียกว่าได้เรียกเสียงได้รับเสียงโหวตเยอะมากนะครับตอนเราทำโพลครับ
ครับคือสำหรับไทยชูรสเนี่ยนะครับก็อันนี้เราเรา เราทำในแง่ของการ พูดถึง การถนอมอาหารนะครับแต่ว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับคือไทยชูรสเนี่ยนะครับเราพูดถึงเครื่องปรุงนะครับในอาหาร ในเมืองไทย ซึ่ง เน้นไปที่กลุ่มของ รสเค็มนะครับ
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยนะครับหมอสมัยใหม่ก็มักจะ
ห้ามเค็มนะ
ห้ามเค็มไม่ห้ามหวานนะครับ ไม่ให้มันนะครับแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะครับรสเค็มเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญมากๆของ อาหารในครัวเรือนมาแต่โบราณนะครับ
อืม อืม
ในทุกวัฒนธรรมเนี่ยมันมี ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการถนอมอาหารเพราะในโลกยุคโบราณเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าอาหารมันจะเป็นของซึ่งหากินได้ตลอดเวลาทุกฤดูทุกวันทุกเดือนทุกหน้ามันจะมีช่วงซึ่งมีอาหาร มากมาย หลังฤดูเก็บเกี่ยวหรือว่าหลังฤดูน้ำกับช่วงซึ่งอาหารหมดอาหารไม่มีเพราะฉะนั้นวิธี
อืม ก็ต้องทำเค็มใช่ไหม
ของโลกโบราณเนี่ยก็คือต้องหาวิธียังไงก็ได้ที่จะทำให้ เก็บถนอมเพื่อจะกิน เวลาที่มันไม่มีกินได้นะครับอันนี้เองมันเป็นฐานคิดของวัฒนธรรมชาวนาทั่วโลกนะครับหรือวัฒนธรรมชาวบ้านทั่วโลก ถ้าเผื่อเป็นอย่างไทยเรานะครับก็เป็น กะปิน้ำปลานะครับหรือว่าถ้าเป็นเกาหลีก็อาจจะกลายเป็นกิมจินะครับถ้าเป็น ฝรั่งก็อาจจะกลายเป็น
ชีส
ชีสนะครับเก็บวิธีเก็บนมไว้ในรูปอื่นๆเป็นชีสเป็น หรือถ้าเป็นคนจีนก็อาจจะเป็นพวก เต้าเจี้ยวซีอิ๊ว หรือแม้กระทั่งกุนเชียงอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าใน ที่กำลังเตรียมกันอยู่เนี่ยนะครับเราก็จะพูดถึงในเมืองไทยนะครับว่า มันมี กลุ่มหรือว่ามีชาวบ้านในที่ไหนที่ทำอะไรแบบนี้บ้างโดยเฉพาะเราจะค่อนข้างเน้นกับลักษณะที่เป็น กลุ่ม อุตสาหกรรมพื้นบ้านนะครับหรือว่าอาหารพื้นเมืองเดิมนะครับที่ตั้งใจไว้นะครับคืออันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการ เก็บข้อมูลนะครับเราก็จะมีเรื่อง กะปิ
อืม
น้ำปลา
โอ้น่ารู้มากเลย
ปลาครับ
ครับ
บูทูหรือแม้กระทั่ง
อ่า
เต้าเจี้ยวซีอิ๊วอะไรเงี้ยนะครับคือเหล่านี้เองมันก็เป็นภูมิปัญญานะครับเพราะจริงๆดั้งเดิมมันก็คือวิถีการหาอยู่หากินของคนนะครับว่าในแต่ละท้องถิ่นเขา มีอะไรกินแล้วก็จะหาวิธีเก็บรักษามันไว้ได้ยังไงที่สำคัญก็คือว่าอย่างที่บอกแต่ต้นนะครับว่าในโลกสมัยใหม่ของเค็มกลายเป็นเรื่องต้องห้ามครับขณะเดียวกันรสนิยมที่เปลี่ยนไปของสังคมนะครับเด็ก คนรุ่นใหม่อาจจะ คุ้นเคยกับอาหารสำเร็จรูปอาหารจากโรงงานหรือแม้กระทั่งอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับ ดังนั้นไอ้พวกนี้ที่เป็น อาหารการกินแบบพื้นเมืองดั้งเดิมเนี่ยพูดจริงๆก็คือว่ามันจะมีที่อยู่หรือมันจะอยู่ต่อไปได้อีก นานแค่ไหนก็ไม่รู้นะครับนั่นก็เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของ สารคดีที่ทำเสมอมาก็คือเป็นการบันทึกสังคมนะครับเราก็ต้องการที่จะเก็บรักษาข้อมูลของ เรื่อง เหล่านี้เอาไว้นะครับก็
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นสกู๊ปที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็ น่าจะสนุกเรื่องหนึ่งในปีนี้ครับ
ครับก็เชื่อมือ
อยากให้ติดตามกัน
ติดตามนะครับเชื่อมือคุณสรานนะครับซึ่งเราก็ได้เห็นผลงานนะครับจากเล่มขนมปังนะครับขายดิบขายดีมากๆครับอันนี้ก็กลับมาที่แบบว่าอาหารของบ้านเราบ้างเนาะแล้วก็ฟังดูแล้วก็น้ำลายไหลแล้วนะครับ <laughs> ชูรสจริงๆนะหลายอย่างเลยนะครับก็ไปที่พี่วีรศักดิ์บ้างนะครับ อ่าพี่วีก็เตรียมไม้เด็ดอยู่นะครับผลงานพี่วีออกมาเป็น ต่อเนื่องเลยนะครับตั้งหลายเล่มนะครับอ่าตั้งแต่ เล่มที่แล้วกัญชงกัญชานะครับออกมาแล้วนะตอนนี้ก็พี่ก็กำลังเตรียมเรื่องต่อไปนะครับไม่ทราบมีซ่อนอะไรบ้างครับ
ในฉบับเดือนมิถุนายน เดือนมิถุนายนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเราก็คุ้นกันมาตั้งแต่ต้นว่าเป็น วันสุนทรภู่ตั้งแต่เราอยู่ที่โรงเรียนเราก็ได้
อ่า
ได้ทำนิทรรศการได้ประกวดแฟนซีตัวละครอะไรกันมาตรงนั้น ก็มามาคิดขึ้นมาอีกทีว่าตามแนวของนิตยสารของเราเนี่ยเรื่องประวัติบุคคลสำคัญเราก็
อืม
เป็นเป็นแนวหนึ่ง
เป็นแนวหนึ่งนี่เราทำมาเรื่อยๆนะ
ของ ครับ
อืม
ปีนี้ก็คิดว่าเป็นเป็นท่านนี้เป็น
อ่า
ปูชนียบุคคล
ครับ
ในด้านในด้านนี้เลยครับด้านที่เรากำลังจัดงานกันอยู่นี่คือเรื่องหนังสือนางงามนะครับ
อืม ครับ
ถ้าพูดถึงในด้าน ในด้านที่เรียกว่าร้อยกรองก็คือในงานเขียนแนวร้อยกรอง สุนทรภู่เนี่ยน่าจะเป็น
อืม
เป็นนักเขียนร้อยกรองหรือกวี ที่เก่าแก่ที่สุดที่คนไทยรู้จักมากที่สุดในทุกวันนี้นะมั้งครับน่าน่าจะเป็นแบบนี้
จริงประวัติก็เหมือนที่เราจะทำอะไรเพราะเหมือนกับว่าใครๆก็รู้จักสุนทรภู่อยู่แล้วนะพี่วี
ครับ ใช่ครับ
ของเราจะไม้เด็ดอะไรมาเสนอผู้อ่านนะ
ก็เป็น เป็นกวีที่คนไทยรู้จักมากที่สุดแต่อาจจะกึ่งกึ่งจะกล่าวได้ว่า แบบว่าเข้าใจผิดมากที่สุดด้วยในขณะเดียวกันประมาณนั้นนะครับ
เข้าใจผิดมากที่สุดนะครับนี่ต้องรออ่าน
เพราะว่า สุนทรภู่ที่เรารู้จักกระแสหลักก็คือเป็นอาลักษ์ ที่เจ้าชู้ขี้เมา
ที่เรา
อืม
ยาก
อ่า
อะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ เท่าที่ เท่าที่
หนึ่งขยับไมค์เข้ามาใกล้หน่อย
ได้ เท่าที่เราศึกษาข้อมูลในชั้นต้นก็เหมือนกับชีวิตทั่วไปครับคือไม่ได้มีด้านเดียวแบบนั้น มีในด้านที่ว่าในด้านของการทุ่มเททำงานในด้านชีวิตในช่วงชีวิตที่รุ่งเรืองคือเป็นถึงราช กวีในราชสำนักด้วยนะครับเพราะนั้น
อืม
ชีวิตสุนทรภู่ตามจริงคือมันมีมิติที่เรียกว่ากลมมากกว่าที่เราเคยรู้จักกัน
อืม
แล้วก็หลักๆก็คือว่า ข้อมูลที่พบในชั้นหลัง ก็ยังบอกอีกหลายอย่าง ทั้งในชีวิตจริงและว่าในในตัวบทของท่านซึ่งตามที่เราเรียนมาตั้งแต่ตั้งแต่เป็นนักเรียนเนี่ยมักจะเรามักจะได้ยินว่าสุนทรภู่อยู่ระยอง
อืม
ใช้ฉากเกาะเสม็ดในการเขียนพระอภัยมณีนะครับ
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่า
เกาะแก้วพิสดารที่พูดถึงอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเกาะแก้วพิสดาร
อืม
แต่ว่าจากที่ไป ไปศึกษาข้อมูลตามที่มีการศึกษากันก็ก็บอกว่า จริงๆสุนทรภู่เป็นคนกรุงเทพ
อ่าฮะ
อันนี้เป็น เป็นเรื่องหนึ่งเพียงแต่ว่าเชื้อสายมาจากระยองหรือไม่ก็ยังเป็น
โอ้ ครับ
question mark อยู่
อืม
แต่ว่าเหมือนกับทุกวันนี้เหมือนแลนด์มาร์คของสุนทรภู่จะไปอยู่ที่ระยอง
อืม
ซึ่งมันอาจจะไม่ถึงกับไปแก้ประวัติศาสตร์แต่ว่าเป็นการเปิดเผยอีกด้านอีกมิติเกี่ยวกับชีวิตท่าน
ครับ อืมอืมอืม อืม
ส่วนเรื่องงานนั้นก็บอกว่าแม้ว่า พระอภัยมณีจะเป็นเรื่องแต่ง แต่ว่าเป็นเรื่องแต่งแบบ ฉากที่มันจำลองขึ้นมาเมื่อมองจากบริบทข้อมูลแล้วมันควรเป็นทะเลอันดามันมากกว่าอ่าวไทยเพราะมันเชื่อมโยงกับบ้านเมืองฝรั่ง
อืม ครับ
ซึ่งในความเป็นจริงก็ฝรั่งที่มาสู่ภูมิภาคนี้แต่ไหนแต่ไรก็ผ่านทะเลนั้นมาคือทะเลอันดามันมหาสมุทรอินเดียอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม โอ้โหเรียกว่า
ก็คิดว่าจะ จะทำให้ประวัติสุนทรภู่และและผลงานเนี่ยมัน มันมีความรอบด้าน รอบด้านมากขึ้นนะครับตามข้อมูลที่ค้นพบใหม่
ครับ ครับ
อืม
เรียกว่าสารคดีเล่มนี้ออกมานี่คุณครูต้องซื้อไปนะครับเผื่อที่จะไปเก็บไปสอนนักเรียนใหม่นะดูว่ามันมีอะไรที่พูดถึงกันได้อีกไว้จัดนิทรรศการอะไรอีกนะครับโอ้
เอาไว้จัดนิทรรศการได้
จริง
ขอบคุณพี่วีมากเลยครับ
เรียนเตรียมไว้จัดนิทรรศการได้เลย
จริงก็มีมีมีเติม
แล้วก็ ในในในเล่มเดียวกันยังมีเรื่องเหมือนว่า
ครับ
background หรือว่ายุคสมัยนะครับที่ว่า
ครับ ก็
อืม
สุนทรภู่ในรอสองเนาะ
ครับก็คือแกแกโตมาช่วงรสองนะฮะอ่า
ครับ
อืม
คือพูดง่ายๆว่า จริงๆรสองเนี่ยเราจะจำได้ว่าเอ่อรสองจะมีเรื่องซอสายฟ้าฟาดเป็นยุคทองของวรรณคดี
เป็นยุครุ่งเรืองนะอ่า
บ้านเมืองสงบรุ่งเรือง
อ่า
แต่จริงๆข้อมูลในประวัติศาสตร์ชั้นต้นหลักฐานรอบๆเพื่อนบ้านของเรา รสองไม่สงบครับวุ่นวายตั้งแต่ต้นรัชกาลเลยมีศึกพม่าอยู่มีกบฏภายในมีเรื่องของเฉพาะเรื่องกรณีของสุนทรภู่เนี่ยฮะ
อ๋อ
คือในราชสำนักเนี่ยไม่ได้มีกวีเอกอย่างสุนทรภู่นะฮะรสองยังวิ่งเล่นมากับเจ้าอนุวงศ์ด้วยคือ
อืม
คืออันนี้มันก็เป็นเรื่องของผลของการที่แบบผมเชื่อมอะไรหลายๆอย่างจากสกู๊ปที่ตัวเองทำมาทั้งหมดนะฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือภาพราชสำนักสยามสมัยรสองเนี่ย มันสนุกมากเลยอ่ะมันวุ่นวายน่าตื่นตาตื่นใจมีคนหลากหลาย
อืม
แล้วฝรั่งก็เริ่มเข้ามาแล้วด้วย อย่างที่บอกคือหลายคนจะเข้าใจว่าเอ่อบาวริงใช่ไหมฮะหรือเอ่อ เอ่อหรือ ผมจำไม่ได้มีฝรั่งมาก่อนบาวริงคนหนึ่งที่เข้ามามาช่วงปลายปลายรอสองเนี่ยคือเจรจาการค้าแต่ไม่สำเร็จ ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือฝรั่งอ่ะเริ่มเข้ามาตั้งแต่สมัยนี้แล้วฮะมันไม่ได้มารอสามรอสี่นะ
อืม
ดังนั้นสุนทรภู่ได้ฉากทั้งหมดที่ไปเขียนเรื่องทะเลอันดามันที่พี่วีรศักดิ์พูดเมื่อกี้ มันคือสภาพแวดล้อมที่แกอยู่ดังนั้น เออผมก็เลยคิดว่าจะนำเสนอรัชกาลที่สอง คลิปหมดเลย
อืม
คุณจะไม่เคยเห็นการที่ยุครัชกาลที่สองในคุณเรียนหนังสือเรียนต่อไป
อืม
นี่คือโลกที่สุนทรภู่เขาอยู่ฮะ
ครับโอ้โหแค่ฟังแค่นี้นี่น้ำลายไหลแล้วครับแฟนประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ ครับ
เรียกว่ารออ่านเลยนะรออ่านรอตีตั๋วเลยนะครับ
ในเล่มเดียวในเล่มเดียวกัน
ในเล่มเดียวเลยนะครับในเล่มเดียว
ครับ
แพ็คคู่ครับแพ็คคู่
นะ แพ็คคู่ นะจัดเต็มนะครับโอเคทั้งฝ่ายประวัติศาสตร์เขาพูดไปเยอะครับต้องหันมาทางพี่เต้ยนะครับคุณธิติพันธ์พนมงคลนักเขียนแนวธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสารคดีนะครับเราเตรียมอะไรไว้บ้างสู้กับทางฝ่ายประวัติศาสตร์นะครับ
ครับก็เอาเอาเอาสกู๊ปย่อยๆก่อนผมจะโฆษณาที่ตัวเองกำลังทำตอนนี้เลยครับ
ครับ
ก็คือเมื่อวานเพิ่งไปสัมภาษณ์คุณแจ็คกี้ครับอดิศรพึ่งยาซึ่งเป็นนักข่าวของสยามกีฬาครับ
ครับ
อันนี้เตรียมที่จะทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ครับ
อืม
ประเด็นที่ได้รับมอบหมายก็คือซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านกีฬาครับ
กีฬานะ
กีฬาเป็นหลักนะครับ ก็ไปคุยกับพี่แจ็คกี้มานอกจากค้นข้อมูลแห้งเอกสารแล้วก็ไปคุยกับเรียกว่าเป็นกูรูลูกหนังคนหนึ่งให้เขาช่วยวิเคราะห์ว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เรารู้จักฟุตบอลลาลิกาสเปนที่เนี่ยดังมากๆบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดหรือว่าเจลีกของญี่ปุ่นเนี่ยครับมีซอฟต์พาวเวอร์ยังไง
ครับ อืม อืม
ที่ส่งผลส่งอิทธิพลกับแฟนบอลทั่วโลกคนทั่วโลกแล้วแม้แต่แฟนบอลชาวไทยเองก็ตามแล้วก็สุดท้ายก็ย้ำๆให้นิดนึงว่าถามไปถึงว่าแล้วไทยลีกเนี่ยจะส่งซอฟต์พาวเวอร์ไปต่างประเทศได้บ้างไหม
ทั่วโลกเลยนะอ่า ครับ อ่าหรือว่าเราจะมีแฟนอยู่เทียบ
สำหรับไทยลีก ใช่ครับอันนี้ก็ใช่ครับก็เป็นข้อมูลที่ได้มา
ดูบ้างไหมใช่ไหม อ่า โหน่าสนใจ
สดๆร้อนๆครับเมื่อวานนี้เอง
ครับ ครับ
อันนี้ชิ้นหนึ่งที่กำลังเขียนอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นสกู๊ปขนาดใหญ่ก็คือว่าด้วยเรื่องของมรดกโลกอันดามันครับ
ครับ โอ้
มรดกโลกอันดามัน
มรดกอันดามันเรายังไม่มีเลยใช่ไหม
ครับ อ่าใช่ครับอ่าทะเลอันดามันนี่ดังเรารู้นะว่าดังระดับระดับโลกต่างชาติก็มาเที่ยวกันแต่ว่าตอนนี้ครับอยู่ระหว่างกระบวนการที่จะเสนอให้ทะเลอันดามันได้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งต่อไป
ครับ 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 อือฮึ
เมื่อปีที่ผ่านมาครับปีหกสี่เราได้มรดกโลกแห่งกระจาน
ครับ
มาเป็นแห่งแรกนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าใครติดตามข่าวก็จะได้ยินว่ามันมีข้อถกเถียงอะไรมากมายเลยกว่าที่จะได้มา
อืม ครับ
ความเหมาะสมไม่เหมาะสมเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ว่าธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ป่าไม้สวยงามแล้วเขาจะให้ง่ายๆเขายังคำนึงถึงเรื่องของสิทธิของคนที่อยู่ในผืนป่านั้นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ยอมรับกันว่ามีกลุ่มชาติพันธุ์
อืม ครับ ครับ
ต่างๆที่อาศัยอยู่ในป่า
อันนี้เหมือนกรณีแก่งกระจานนะ
อ่าใช่ครับ
ที่เราทำเรื่องกะเหรี่ยงไปนำเสนอไปแล้วทีหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
คล้ายคลึงกันเลยครับที่อันดามันเนี่ยก็มีชนเผ่าพื้นเมืองอยู่เช่นกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมอร์แกนมอร์แกรนอุรักลาโวยทีนี้ในเบื้องต้นแล้วนะครับมรดกโลกอันดามันที่ไทยตั้งใจที่จะยื่นเสนอเนี่ยครับไม่ใช่ทั้งผืนไม่ใช่ทะเลทั้งผืนที่ครอบคลุมถึง
อืม ครับ
ห้าหก จังหวัด
ครับ
แต่ว่าเขาโฟกัสหรือเฉพาะเจาะจงไปที่ภูเก็ตพังงาแล้วก็ระนองเท่านั้น
อืมครับ
ครับอันนี้ก็มีเหตุผลมีที่มาที่ไปอยู่ว่าทำไมทางการของไทยเตรียมที่จะเสนอชื่อแค่สามจังหวัดนี้เท่านั้น
ครับ
ครับซึ่งก็กำลังใกล้เตรียมจะลงพื้นที่เดี๋ยวที่อาจจะเน้นไปที่หาดเหมืองของพังงาเป็นหลักนะครับตอนนั้นที่พื้นที่ตรงนั้นมีชายหาดแล้วก็มีสภาพของทางนิเวศวิทยาที่ค่อนข้างชัดที่จะสามารถชู
อืม อืม ครับ
ให้เด่นได้
อืม
ครับผม
โอ้ เล่มนี้ก็คิดว่าพอเราพูดเรื่องธรรมชาติยังไงเดี๋ยวก็ต้องชมภาพสวยๆงามๆของ
ใช่ครับ
ทะเลอันดามันที่จะอยู่ในเล่มนี้ด้วยเนาะ
ครับ ครับผม
อ่า ก็เป็น อ่า สารคดีเราก็จัดทำทั้งทางด้านประวัติศาสตร์แล้วก็ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ วนกันไปนะครับในแต่ละฉบับแต่ละฉบับนะครับในแต่ละปีนะฮะ ก็เรียกว่า ครบเครื่องเลยนะครับ จากนักเขียนทั้งหลายในกองบรรณาธิการสารคดีนะครับสำหรับนิตยสารสารคดีก็ตอนนี้นอกจากที่จะมีเป็นตัวปริ้นนะครับที่เป็นรายเดือนแล้วนะครับเราก็ยังได้ออก เวอร์ชันที่เรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชัน ของนิตยสารสารคดีซึ่งสามารถดาวน์โหลดลงมาแล้วก็มาอ่านนะครับ ก็ฝากคุณพ่อครับนี่
ครับ
ขอแนะนำนิดนึงครับ เราตั้งชื่อว่า อ่านซินะครับ อ่านซินะฮะ
ครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่มีให้ดาวน์โหลดทั้งในระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับ ก็เริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรายปีก็ เก้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ วิธีการสมัครก็ไม่ยากครับ ก็คือไปที่สารคดี ดอท คอม สแลช สโตร์ นะครับ ก็คือนอกจากว่าเราจะมีแอปให้อ่านใช่ไหมครับ ก็คือว่าแอปเนี้ยอ่านสิแล้วเรายังได้สิทธิพิเศษในการอ่าน Special Content ในเว็บสารคดี ดอท คอม ด้วยครับ
อ่า
ครับ เนี่ยครับ ผมเปิดมาให้ดูเลย ก็คือว่าแอปเนี่ยมันอ่านง่าย พอเปิดมาปุ๊บ ก็คือมีการเนี่ยที่นี่เด็ดไม่ได้เร็วอะไรมาก ก็สามารถเลื่อนอ่านได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็ตัวหนังสือใหญ่อ่านง่ายด้วยครับ
ครับ ครับ
ครับ
เหมาะสำหรับผู้ใหญ่เลยนะครับ หลายคนถ้าเผื่อว่า เดี๋ยวนี้ถ้าผู้อ่านของเราที่อายุเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะในเล่มปริ้นของเราตัวเล็กไปนะครับลองเปลี่ยนมาอ่านดูนะครับ มีแท็บเล็ตนะครับ นี่ยิ่งแท็บเล็ตนี่ยิ่งสบายเลยนะครับ เปิดดู
ใช่ครับ
อ่านมากนะครับ แล้วก็ Special Content ด้วยนะที่อยู่ในเว็บไซต์นะครับ
ครับ
คือตอนนี้นอกจากที่เราทำลงในปริ้นนะครับ ที่เป็นตัวเล่มเนี่ย บางคอนเทนต์เรายังไปเพิ่มเติมนะครับ อยู่ในเว็บไซต์นะครับ สามารถไปอ่าน Special Content ได้ แล้วก็ยังได้สิทธิ์ e-library อีกนะครับ
ครับ
เราก็ยังมี e-library ซึ่งสามารถเข้าไปค้นเรื่องราวของนิตยสารสารคดี สี่ร้อย กว่าฉบับที่เราทำไปแล้วนะครับ ในรูปแบบ พี ดี เอฟ นะครับ เข้าไปค้นเรื่องอยากรู้เรื่อง ระยอง อยากรู้เรื่องสุนทรภู่เพิ่มเติมเนี่ย อะไรต่างๆที่เราเคยทำมาแล้วในนิตยสารสารคดีเนี่ย สามารถค้นขึ้นมาอ่านได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าครบเครื่องจริงๆนะครับ ทั้งปริ้นแล้วก็ออนไลน์ อันนี้ตอนนี้เรามีทางเลือกให้ท่านผู้อ่านครบทุกทางนะครับ ทุกช่องทางนะครับสำหรับสุดท้ายนะครับ ก็ วันนี้สำหรับบูธที่บูธสารคดีนะครับเอ่อก็เชิญชวนมาถ้าใครมาที่งานนะครับ ยังเหลือเวลาสัก สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้มาเลยนะครับ มาที่บูธสารคดีบูธ เอ ยี่สิบสอง นะครับ ขึ้นจากทางด่วนเออไม่ใช่ทางด่วน รถไฟใต้ดินนะครับ รถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที นะฮะ แล้วก็เดินขึ้นมา พอขึ้นมาปุ๊บ จากบันไดเลื่อนนะฮะ บูธสารคดีจะอยู่ขวามือเลยนะครับ เอ ยี่สิบสอง เดินมานิดเดียวเลยครับถึงเลย แล้วก็มาสมัครนะครับ สมาชิกนิตยสารสารคดี ในงานเราเหลือแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ จากราคาถ้าเผื่อว่าไปสมัครผ่านช่องทางออนไลน์ หรือไป inbox ผ่านไลน์หรือผ่าน ในเพจของสารคดีนะครับ ถ้าผ่านทางนั้นจะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทอยู่นะครับตอนนี้ แต่ถ้าใครมาถึงที่งานหนังสือแล้วนะครับ แวะมาที่นี่เลยนะครับ เหลือแค่ พันแปดร้อย บาทนะครับ ผมพูดถูกนะ พันแปดร้อย บาทนะครับ โอเค นะก็วันนี้ก็แบบมาเร็วไปเร็วนะ ก็ขอบคุณผู้อ่านทุกท่านเลยครับที่ติดตามชมงานไลฟ์ของกองบรรณาการนิตยสารสารคดีนะครับ ผมสุวัฒน์นะครับ แล้วก็ทีมงานคุณสุเจนขอบคุณมากครับคุณสลานนะครับ คุณเวียศักดิ์นะคุณทิติพันธ์แล้วก็คุณทัชชัยคุณท็อปนะครับ ที่ดูแลทางด้าน เว็บไซต์ของเรานะครับ ก็ ติดตามกันต่อไปนะครับ ยังมีเนื้อหามากมายที่สารคดีเตรียมนำเสนอท่านผู้อ่านนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมมาที่งานนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ วันสุดท้ายแล้วนะครับ วันสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค มาเจอกันที่นี่ได้นะครับ ก็ได้เวลาเนาะ ขอบคุณมากมากครับ สวัสดีคร
ขอบคุณ
ขอบัคุณ
บ
ครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ